โหลโหลสวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณเรืองรัตน์สุนทรจากช่อง JiG Amulet รายงานตัวค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่โรงเรียนบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ และเรากำลังจะเดินทางไปที่ศาลเจ้าแม่หลักเมืองบ้านค่ายกันนะคะ จิกก็จะพาทุกท่านไปกราบสักการะขอพรศาลเจ้าแม่หลักเมืองบ้านค่ายกันค่ะ โดยทางเข้าศาลนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านค่าย แต่จะเข้าทางเดียวกับวัดบ้านค่ายค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ที่จิ๊กพาทุกท่านมาไหว้ศาลเจ้าแม่หลักเมืองอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ถ้าเราพูดถึงศาลหลักเมือง ทุกคนคงจะคิดว่าศาลหลักเมืองนั้นจะมีอยู่แต่เพียงในตัวเมืองอย่างเดียวเท่านั้น แต่สำหรับจังหวัดระยองนั้นศาลหลักเมืองมีอยู่ด้วยกันถึงสองศาล นั่นก็คือศาลเจ้าแม่หลักเมืองบ้านค่าย และศาลหลักเมืองในตัวเมืองระยองค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาไหว้ศาลเจ้าแม่หลักเมืองที่อยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ หากใครที่ต้องการมาบนบาน จิ๊กแนะนำนะคะ เป็นการบนหุ่นนางรำหรือหนังกลางแปลง หรือมหรสพอื่นๆค่ะ เพราะชาวบ้านบอกว่ามีคนมาแก้บนเยอะมากค่ะ เมื่อเราขับรถเข้ามานะคะ ให้เราสังเกตบริเวณขวามือก่อนขึ้นสะพานค่ะ เราจะเห็นศาลเจ้าแม่หลักเมืองอยู่นะคะ แล้วก็จะมีลานจอดรถบริเวณกว้างเลยค่ะ และบริเวณด้านข้างศาลนะคะ ก็จะมีจุดจำหน่าย ดอกไม้ หมากพลู ตุ๊กตานางรำ ชุดไทย สำหรับผู้ที่ต้องการสักการะบูชาเจ้าแม่ หรือต้องการแก้บนค่ะ และเมื่อมาถึงนะคะ จิ๊กก็ได้มากราบสักการะขอพรศาลเจ้าแม่หลักเมืองบ้านค่ายค่ะ โดยในครั้งนี้นะคะ จิ๊กได้นำพวงมาลัยดอกไม้สด หมากพลู และกล่องเก็บธูปมาถวายศาลเจ้าแม่หลักเมืองด้วยค่ะ เราก็จะสังเกตเห็นได้นะคะ ว่ารถที่วิ่งผ่านไปมาจะบีบแตรแสดงความเคารพต่อศาลเจ้าแม่หลักเมืองทุกคันค่ะ เราจะสังเกตเห็นได้นะคะ ว่าบริเวณด้านข้างของศาลจะมีภาชนะเตรียมไว้สำหรับให้ผู้ที่มาสักการะหรือมาแก้บนที่ศาลเจ้าแม่หลักเมืองค่ะ และภายในศาลหลักเมืองนะคะ ก็จะมีตุ๊กตาม้า ตุ๊กตาช้าง ตุ๊กตาไก่ แต่สิ่งที่จิ๊กเห็นมากเป็นพิเศษนะคะ ก็คือตุ๊กตานางรำค่ะ และสำหรับตอนนี้นะคะ จิ๊กก็ได้กราบสักการะบูชาและขอพรเจ้าแม่หลักเมืองค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อุอาอาเมตตาสังฆัง ทะนังโคขังปิหังปิยังมะมะกายา มะมะกายะ วาจาจิตตังอหังวันทา มหาเทวีแม่ย่าศรีเมืองณบ้านค่าย วิสุทเทวีปูเชมิ วันนี้ลูก นำ ที่ใส่ธูปใส่เทียนมาถวายนะคะขอท่าน
และบริเวณอีกด้านหนึ่งของศาลนะคะ เราจะเห็นที่เสี่ยงเซียมซี ไหใส่ลูกปิงปองเสี่ยงโชค แล้วก็ใบเสี่ยงเซียมซีจะอยู่ในกล่องนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ การกราบของจิ๊กจะกราบห้าครั้ง โดยมีความหมายว่า ครั้งที่หนึ่งกราบพระพุทธ ครั้งที่สองกราบพระธรรม ครั้งที่สามกราบพระสงฆ์ ครั้งที่สี่กราบพ่อแม่ ครั้งที่ห้ากราบครูบาอาจารย์ค่ะ
มีเอาไว้
สำหรับวันนี้นะคะ ที่จิ๊กมาศาลเจ้าแม่หลักเมือง จิ๊กก็ตั้งใจที่จะนำกล่องใส่ธูปมาถวายเจ้าแม่หลักเมืองค่ะ เพราะว่าจะได้สามารถช่วยป้องกันความชื้นของธูปได้
อืมใส่เลย
และสามารถใช้ได้นานขึ้นค่ะ
เอาใส่เลยดิ
อันนี้ก็มีนะ
และสำหรับตอนนี้นะคะ จิ๊กก็ได้กราบลาเจ้าแม่หลักเมืองบ้านค่ายค่ะ เมื่อมองออกไปด้านนอกนะคะ เราก็จะเห็นไก่ที่ผู้คนนำมาแก้บนเยอะแยะมากมายค่ะ และมองออกไปอีกนะคะ เราก็จะเห็นบริเวณลานกว้าง และถัดไปอีกนะคะ เราก็จะเห็นสะพานข้ามแม่น้ำระยองค่ะ และนี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้าของศาลเจ้าแม่หลักเมืองบ้านค่ายนะคะ สำหรับป้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นระเบียบและข้อปฏิบัติในศาลเจ้าแม่หลักเมืองบ้านค่ายค่ะ จากการค้นคว้าในสมุดข่อย หลวงพ่อวงท่านได้เขียนเอาไว้นะคะ ว่าอำเภอบ้านค่ายเคยเป็นเมืองหน้าด่าน เคยมีความเจริญรุ่งเรือง จากหลักฐานที่พบก็คือ มีเนินดินสูงหลายๆแห่ง และเนินดินนี้เองที่เคยก่อสร้างปูชนียวัตถุต่างๆ เช่น วัดวาอาราม วิหาร โบสถ์ เมื่อกาลเวลาผ่านไปจึงเกิดการหักพัง เหลือแต่เพียงเนินดินให้เห็นเท่านั้น และยังมีการขุดค้นพบพระพุทธรูปโบราณในบริเวณนี้ด้วย และในอดีตกาลเมืองนี้จะมีสตรีเป็นผู้ครองนคร และมีประชาชนให้ความเคารพบูชามาโดยตลอด ดุจเดียวกับพระนางจามเทวี แห่งเมืองลำพูน สตรีผู้ครองเมืองแม้จะสิ้นชีวิตไปแล้วก็ตาม แต่ประชาชนก็ยังมีความเคารพบูชาอยู่ จึงมีการน้อมระลึกด้วยเป็นเจ้าแม่หลักเมือง ดังนั้นอำเภอบ้านค่ายในปัจจุบันจึงถือเอาเจ้าแม่หลักเมืองเป็นสัญลักษณ์จนกระทั่งบัดนี้
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
และหลังจากที่จิ๊กกลับสักการะขอพร ศาลเจ้าแม่หลักเมืองบ้านค่ายเสร็จแล้วนะคะ จิ๊กก็ได้มาปล่อยปลาปล่อยหอย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ที่บริเวณด้านข้างศาลค่ะ ซึ่งบริเวณด้านข้างศาล
ข้าพเจ้า บัดนี้ได้ด้วย
จะมีแม่น้ำระยองไหลผ่านอยู่ค่ะ
ชา ขอบูชาแด่สมเด็จองค์ปฐมพระบรมสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์แรก ตลอดจนถึงพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ถึงองค์ปัจจุบันเป็นที่สุดขอบูชาแด่พระธรรมขอบูชาแด่พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย และอานิสงส์แห่งการปล่อยชีวิตสัตว์นี้ขอขอให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันกาลชาตินี้ด้วยเทอญตราบใดที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ขออย่าได้ประสบทุกข์ขออย่าได้ประสบความว่าไม่มี ขออย่าได้ประสบความว่าไม่รู้ด้วยเดชะบุญบารมีทำความดีไม่ลดละสู่ทำนองครองพระ ขอให้ชนะศัตรูภัยเวรขอให้เป็นสุขร่มเย็นใต้ร่มพระบารมีเกิดมาทุกที่ขออย่าได้มีคู่แข่ง ขอบุญบารมีตกแต่งให้เกิดมาเป็นยอดคนขอให้ได้สุขล้นสามประการ คือสุขในมนุษย์โลก สุขในเทวโลก สุขในพรหมโลก ขอให้ได้สุขเต็มล้นสามประการตั้งแต่บัดนี้ตลอดกาลกาลเข้าสู่พระนิพพานในชาติปัจจุบันกาลชาตินี้ด้วยเทอญมาคน อ่ะ ถูกไหม อ่าไปแล้ว อย่าโดนจับนะ ว่ายขึ้นมา อย่าว่ายลงไป มีคนอยู่ข้างล่างนะ ต่อสู้ขึ้นมา อย่าไหลไป กลับมา มันไหลไปแล้ว
สำหรับการปล่อยปลานะคะ เขาถือว่าเป็นการตัดอุปฆาตกรรมได้ค่ะ สำหรับคำว่าอุปฆาตกรรม ก็จะหมายถึงกรรมที่มาตัดรอนระหว่างชีวิต คือชีวิตยังไม่หมดอายุขัยก็ตายเสียก่อน แทนที่จะมีอายุครบ หกสิบ ปีตามอายุขัย แต่อายุแค่ สามสิบถึงสี่สิบ ปี กรรมที่เป็นอกุศลกรรม ก็คือที่เราไปทำบาปไว้แต่ชาติก่อน ด้วยปาณาติบาตมาตัดชีวิตเสียก่อน สำหรับคลิปนี้ ถ้าข้อมูลมีความผิดพลาดประการใด ทางช่อง JiG Amulet ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ สามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ YouTube ช่อง JiG Amulet ค่ะ